แจ้งข่าวล่าสุดนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่กำหนดเดิมนะครับจะมาลงทะเบียนในวันที่ 16 หรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ 16 กันยายน 2567 นี้นะครับล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังนะครับโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเลื่อนการลงทะเบียนไปก่อนนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็สำหรับกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะต้องทำการลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ 15 เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจนะครับจะมาลงทะเบียนที่ธนาคารนะครับทั้ง 3 ธนาคารของรัฐนะครับธกส.นะครับหรือว่าธอส.นะครับแล้วก็ธนาคารออมสินนะครับล่าสุดนะครับยังไม่มีกำหนดที่แน่นอนนะครับเราเลยมาแจ้งกันนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เดินทางลำบากนะครับฟังข่าวนี้นะครับจะได้ไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลาให้เสียเที่ยวนะครับหากมีความคืบหน้านะครับที่รัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังประกาศเพิ่มเติมนะครับให้มาลงทะเบียนได้วันไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมารีบรายงานให้กับท่านผู้ชมทราบโดยไวเลยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับท่านลงทะเบียนได้ล่าสุดพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วใครที่นะครับยังไม่ได้แก้ข้อมูลนะครับข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์นะครับหรือว่าลงข้อมูลผิดนะครับสามารถเข้าไปแก้ไขนะครับที่แอปทางรัฐได้แล้วนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในการวันลงทะเบียนนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมทราบอีกนะครับสวัสดีครับ